นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีทองแดงข้างในค่ะ แกะออกมาแล้วมีทองแดงเยอะเลยค่ะ บางอันก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ ของที่ราคาไม่แพงมากก็จะเป็นอลูมิเนียม สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาแกะนี่ค่ะ แกะเตานะคะ เป็นเตาไฟฟ้านะคะ เตาไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เนี่ยที่ข้างหลังมีสายไฟแบบนี้นะคะ เป็นเตาที่ ใช้ไฟฟ้าแบบนี้นะ ดิฉันก็ไม่เคยใช้นะคะ เตาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะคะ ว่าข้างใน มีอะไรกันบ้างนะคะ ได้มาหลายตัวแล้วค่ะ แกะแล้วค่ะ ก็ มีโอเคอยู่นะ พามาลุ้นดูนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิปนี้พามาลุ้นว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะคะ บางคนแบบ ไม่รู้นะ อยากจะรู้ เราก็ทำคลิปลง YouTube เราก็จะทำทุกอย่างอะค่ะ ของเล็กๆน้อยๆเราก็จะทำนะคะ เรา ก็เนี่ยค่ะ มาดูกันค่ะ โอ้ มาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีทองแดงข้างในค่ะ แกะออกมาแล้วมีทองแดงเยอะเลยค่ะ บางอันก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ ของที่ราคาไม่แพงมากก็จะเป็นอลูมิเนียม ส่วนของราคาแพงๆกันหน่อยก็จะเป็น ทองแดงนะคะ เราก็เคยได้ทั้งตรงข้างในนี้เป็นทั้งทองแดงแล้วก็อลูมิเนียมนะคะ เดี๋ยวอันนี้เรามาลุ้นกันค่ะว่าเป็นอลูมิเนียมหรือว่าถูกราคาแพงก็จะมีทั้งทองแดงและอลูมิเนียม นี่ค่ะแกะให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งอันนะคะ นี่มีแผงวงจรด้วยค่ะ แผง บอดขยะนะคะ มีบอดขยะ มีพลาสติกดำ แล้วก็ นี่ค่ะ แกะออกมาแล้ว เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอลูมิเนียม นี่ค่ะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ ไม่ใช่ทองแดงนะคะ เป็นอลูมิเนียมพี่ น่าเสียดายค่ะ อันนี้แสดงว่า ราคาไม่แพงเท่าไหร่ นี่ เป็นแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุบเอาพลาสติกนี้ออกก่อนนะคะ เป็นอลูมิเนียมค่ะ แกะทองแดง เซ็งเลยบางอันก็เป็นทองแดงค่ะ เนี่ยค่ะเวลาซื้อเราไม่ได้ซื้อเป็น เวลาชั่งโลมาแล้วไม่ได้เป็นชั่งเป็นเหล็กนะคะเนี่ยอลูมิเนียมค่ะแกะอยู่แล้วอลูมิเนียมก็เอาค่ะเพราะว่าเราแกะแล้ว เราก็จะเอานะคะเนี่ยค่ะ นี่ถ้าเป็นทองแดงนี่หนักมากเลยค่ะ อันนี้ค่ะเป็นอลูมิเนียมทำไมเราถึงบอกว่าเป็นอลูมิเนียมคะนี่ค่ะ ซื้อแพงไม่ได้นะคะอลูมิเนียมเขาจะขาวๆเห็นไหมคะ ตรงปลายตรงนี้ค่ะเขาจะขาวๆถ้าเป็นทองแดงเขาจะเป็นสีแดงเลยนะคะสรุปว่า ไม่ได้อะไรมากค่ะอันนี้เป็นอลูมิเนียมประมาณ หนักประมาณ2ขีดขีดหนึ่งได้แต่ถ้าเป็นทองแดงนี่หนักมากเลยนะคะประมาณเคยได้ประมาณ2ขีด3ขีดเหมือนกันก็จะมีตรงนี้ค่ะตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะคะ นี่ค่ะอลูมิเนียมติดกับ บอร์ดขยะนะคะ เครื่องนี้ถ้าซื้อไม่ต้องชั่งโลนะคะถ้าดิฉันซื้อดิฉันจะไม่ชั่งโลนะ ดิฉันจะซื้อ5 บาท 10 บาทเนี่ยค่ะ ซื้อได้ไม่แพงนะคะของบางสิ่งบางอย่างก็ นะคะไม่มีอะไร ทำไมไป5 บาทก็ ไม่ใช่ได้อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าจะเอาอลูมิเนียมก็ต้องแกะออกจากบอร์ดขยะนะคะ มาแกะของถูกๆให้ดูค่ะ แกะแต่ของแพงบ้างมีของแพงบ้างของถูกบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระจกนะคะ แล้วก็ไม่มีที่รับซื้อนะคะกระจกแบบนี้ยังไม่มีที่รับซื้อนะคะก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะคะ ของเรายังไม่มีที่รับซื้อนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ การแกะ เตา ไฟฟ้าก็จะได้เป็น พลาสติกดำนะคะพลาสติกดำอลูมิเนียมฉากค่ะอลูมิเนียมสายไฟ และก็บอร์ดขยะค่ะ นี่ค่ะมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะแต่ถ้าเตาแก๊สที่ราคาที่แบบ เตาไฟฟ้าที่ราคาแพงๆนะคะจะตรงนี้จะเป็นสายไฟนะคะจะ โอเคมากอันนี้ก็คือซื้อมาแบบเสี่ยงดวงนะคะเพราะว่าเวลาไปซื้อที่บ้านลูกค้าเราก็ไม่ได้แกะต่อหน้าลูกค้าเลยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่า มันเป็นถูกเป็นแพงหรือให้ลูกค้าแกะเองเขาก็ไม่แกะนะคะเราก็ต้องเอามาลุ้นนะคะบางตัวก็เป็นทองแดงนะพี่นะ บางตัวที่เราเคยได้ก็เป็นทองแดงเยอะเลยนะพี่นะ หนักอยู่ประมาณ2ขีดนะพี่นะเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ตัวอย่างของเตาแก๊สที่เป็นทองแดงก็ หาไม่ได้นะคะตอนนี้รื้อไม่ได้ค่ะเขาอยู่ในกองนะคะอยู่ในกองตรงนู้นนะคะก็เลยมันแบบรื้อไม่ออกนะคะรื้อไม่หมดก็เลยได้แค่นี้นะคะมาทำตัวอย่างให้ดูค่ะบางตัวก็เป็นทองแดงบางตัวก็เป็นอลูมิเนียมนะคะสรุปคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ ก็ซื้อได้ค่ะ5 บาท 10 บาท ว่าต้องมาแกะต้องมาทิ้งขยะอีกนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นขยะนะคะ แก้วเรายังหาที่ขายไม่ได้นะคะ ยังไม่มีใครรับซื้อนะคะ อันนี้ก็คือขยะเราต้องไปทิ้งอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฝากคลิปหน้าด้วยนะคะ เราจะมาแกะโน้ตบุ๊กกันค่ะ โน้ตบุ๊กว่า ในโน้ตบุ๊กนี้มีอะไรบ้างนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ